ไปกันต่อเลยนะครับกับ EP ที่8นะครับเราจะวิเคราะห์ตัวเลข 0770 ไม่ว่าจะอยู่ณตำแหน่งใดของเบอร์โทรศัพท์นะครับ มันก็จะสื่อความหมายนะครับดังที่จะได้อธิบายต่อไปนี้นะครับหลักการนะครับของการวิเคราะห์เลขเบอร์มือถือก็คือหากเลขตัวใดนะครับหากเลขคู่ใดที่มันไม่ดีนะครับก็ไม่สมควรที่จะอยู่ในเบอร์มือถือของเรา นะครับก็เดี๋ยวติดตามรับชมติดตามรับฟังกันเลยนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับเราก็ได้รวบรวมนะครับจากหนังสือตำราตัวเลข สำหรับผู้ที่ใช้ตัวเลขนะครับ0770อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับจะเป็นคนที่อมทุกข์เคร่งเครียดเก็บกดเก็บงำความลับได้ดีทำตัวลึกลับชีวิตต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคมากมายมีความกดดันในชีวิตสูงจริงจังกับชีวิตคิดมากขี้กังวลทำให้ไม่ค่อยได้พักผ่อนระวังมีอาการจิตประสาทแนะว่าควรหาโอกาสผ่อนคลายเสียบ้างข้อดีก็มีอยู่เหมือนกันคือเป็นคนที่ช่างพิจารณาทำงานละเอียดรอบคอบมีความอดทนอดกลั้นสามารถทำงานที่มีความรับผิดชอบหรือแรงกดดันสูงได้ดีเหมาะกับคนทำงานหนักโครงการใหญ่ คนที่ทำงานหลายอย่างพร้อมกันทำงานที่ต้องใช้ความอดทนสูงซึ่งน้อยคนจะทำได้เลขชุดนี้เก่งขยันแต่เครียดจัดครับ สำหรับ EP ถัดไปนะครับ EP ที่ 9 ทำนายลักษณะนิสัยตัวเลข 0880 อย่าลืมติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ